มันก็จะขึ้นกล้องแบบนี้มาเห็นไหมอ่าเห็นไหมกล้องเล็กๆ
โอ้ สวัสดีครับ
นี้มาเห็นไหมอ่าเห็นไหมกล้องเล็กๆ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็ คิว แอนด์ เอ นะ มา เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องนะ โอเคทุกคนก็รู้นี่ว่าผมก็ต้อง เฮ้ย โอเค มันจะ อ่ะ ก็คือผมก็จะมาเปิดทุกอย่างที่คนเขาถามกันนะ อะไรสดแล้วเนาะ นี่ โอเค คำถามแรกนั้นที่มีล่าสุดจำได้นะ ถามแมวมาแล้ว อ้าว อ๋อ นี่ไง นี่ไง จะไปเลย เนี่ยบน โอเค สนุกไหมที่ทำ YouTube คำถามแรกนะครับ คือสนุกไหมที่ทำ YouTube ก็สนุกนะ ก็เพิ่งเคยก็ทำอยู่ แล้วก็ ฝึกเยอะก็มันก็เหนื่อยอะเนาะที่ห้าร้อยซับอะ ถึงจะทำได้ก็แบบ ก็ยากนะ มันก็ประมาณแบบหลายหลายวันเลยแหละ หลายปี ก็ประมาณสองปี ครึ่งนะ สองปีครึ่ง ที่มันถึงห้าร้อยซับนะ ฮะ พอบอกไปแล้วเนาะ อ่ะผมจะมาถามคำถามที่สองนะ คือชอบชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุดนะครับ เออ ผมก็จะบอกเป็นนี้นะ เป็นหนึ่ง หลุดหลุด มันผมบอกเป็นชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุดหรอ ที่จริงนะ ผมชอบแบบ เออ แมป Roblox นี่แหละ Roblox คืออันที่ผมชอบที่สุดแล้ว มัน มันสนุกดีอะ มันแบบมีหลายเกมเนาะ แล้ว แมปที่ชอบของใน Roblox นะ ก็คือพวก Strongest อะไรไม่รู้นะ ข้อ ข้อที่สามคือคำถามที่ผมสามารถตอบได้นะ โอเค ผมก็ตอบไปแล้วเนาะ ก็ขอ โอเค คำถามต่อไปนะ ที่ผมก็ได้เจอคำถามคนหนึ่ง คนหนึ่งมานะ ก็ ไม่ใช่ไอ้นี้ดิ ไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละทุกคน จะเป็นคำถามที่ เป็นแบบเนี้ย ใครจะชนะ แล้วอย่าลืมติดตามด้วยนะ อ่ะ แล้วคุณผมก็ได้ตอบไปนะ มีคนมากดให้ผม สิบสามนะ มันก็เยอะมากแหละ แต่ผมปิดกล้องก่อนนะ นี่ ก็คือ ตัวตัวนี้นะ มันก็ได้คะแนนมากที่สุดนะ และผลเฉลยของผมนะ ในที่ความคิดของผมนะ ก็คือสุกุนะนี่แหละ เพราะมันก็ ถูกแล้วนะ คำถามต่อไปนะ เออ ไม่ใช่ดิ อันนี้ไม่ใช่ มันจะเกี่ยวกับอันเนี้ย ฉลอง สี่ร้อยสิบสี่ ซับ นี่ไงอันนี้แหละที่ มีคนชอบมาถามผมมากที่เยอะที่สุดนะ ก็คือ ก็อดเบคอนกับก็อดนูบใครเก่งกว่า กัน โอเค พวกคุณอาจจะคิดว่ามันคือ อาจจะคิดว่าเป็นก็อดเบคอนกากกว่านะนะ แล้วคุณก็ได้รู้คำตอบไปอย่างซึ่งซึ่งหน้าเลย ในวิดีโอนี้แล้ว อันนี้แหละที่ผม นั่นแหละก็คือ ผมถามนี่นะครับ ถามว่าผม เร็วเกินนะ God Hit Battle Combo Big ไอ คิว Big นั่นไม่ใช่ โอเค แล้วอันต่อไปนะ อันนี้เนี่ย ผมก็ถ่ายคลิปอยู่ ไม่มีคนดูผมก็ไม่เสียใจนะ เพราะเดี๋ยวมันก็ดูหลังได้นะ โอเค แล้วอันต่อไปที่ผมมาบอกนะ คือ มันจะมีคำถาม ว่า จะมีคำถามหนึ่ง โอเค คิว แอนด์ เอ รอบนี้ไม่ใช่ปกตินะ ผมจะเริ่ม คิว แอนด์ เอ ตั้งแต่ เนี่ยแหละ อันนี้คือ คิว แอนด์ เอ ครั้งแรก อ่า โอ้โห นี่ได้เยอะจัง วันวอช วันสายอะไรวะเนี่ย ร้อยไม่มีคนนะ สุดยอดเลย โอ้ เห็นสิ่งนี้แต่ไม่มีอะไรให้ดู น่ากลัวเธอ ทีนั้นก็เป็นแบบนี้แหละ ต่อไปนะ โอเค สวัสดีครับ คุณเฟมัสนะ อ่า อันนี้แล้วนะ แล้วอันนี้แหละ ไม่มี โอเค ข้าม ไอ้ข้ามผมข้ามไปนะ ถ้าใครมาอีกคนนึงนะ เดี๋ยวผมมาดูแชทก่อนนะ โอเค เป็นเกย์ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้เป็นเกย์ครับ คุณถามมาเลยว่าบ้าเนี่ย โอเค โอ้ อันนี้ไม่มีนะครับผม อันไหนไม่มีผมข้ามนะ โอเค ผมเอาหน้าหน้าดีกว่า หน้าหน้ามีคำถามเยอะ โอเค ดูสิ
กองไอ้นะ พูดคือ
ไอ้นี่ไง
ตัวฉันเองคงไม่มีวันได้อยู่กับเธอจนวันสุดท้ายเพราะว่าเจ้าหญิงต้องโคเจ้าชาย
เสียงดังเกิน ผู้ติดตามใกล้เท่าไหร่แล้วครับ ได้แล้วนะ อ่ะ ก็ก็อันนี้ก็ ก็ขอบคุณเพื่อนนะ อันนี้ แต่เขาโดนแบนแล้วนะ เขาบอก ฮะ ส่วนผมหนีอย่างเดียว ไอ้ ก็
และฉันเป็นตัว
พูดคือโง่โมโหคือว่าลิง กองอาณาเขต แล้ววันนี้ผมก็จะเล่นเกมไปด้วยนะ เกมโอเช เท่มาก ใครถามผมที่ก็ได้ใน คิว แอนด์ เอ ก็ถามได้อ่านเลย เออถามได้ทุกอย่างนะว่าจะถาม ในนี้หรือว่าถามในบนแชท ไลฟ์สดก็ตอบได้นะผมก็ตอบอยู่ โอ้ โห อะไรวะเนี่ยทำให้พี่ปั่นได้ฮะอ่ะ มัน ผิดจังหวะมาก ไม่ใช่ เออยาใบ เอ้นี่มันไข่วะเนี่ย โอเคอันนี้รู้จะ อ่ะอันนี้ก็ เอ้ยอันนี้ไม่ต้องสื่อ เนี่ยอะไรวะสาวก็โตกันโอเคอันนี้เมื่อกี้คุณก็อ่าน เสร็จแล้วเนาะ เอออันนี้นะครับมัน
ไม่รู้จริงๆตื่นเช้าไม่ได้เปิดเทอมโคตรไวโคตร
เรารู้วิธี
sad โคตรจะเศร้าจัดขี้เกียจเต็มแม็กคุณครูสั่งงานเยอะๆแยะ
ครับว้าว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  อันนี้มีภาคสองนะ
You're too slow.
แต่ยังไม่มา ไม่มาวันหลังนะ ก็ ไปก่อนนะทุกคน อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก โอเค เป็นเกย์ใช่ไหมตอบ ผมก็บอกเลยว่าผมไม่ใช่เกย์ คุณน่ะเป็นเกย์หรือเปล่าถ้าเกิดผมไม่ใช่เกย์คุณเป็นเกย์ ไม่เข้าใจคำถาม
เหลือง
โอเคคุณบอกนะผมไม่ใช่เกย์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 อ่ะรู้แล้วเนาะ
ไม่รู้จริงๆตื่นเช้าไม่ได้
อืม อะไรวะเนี่ย โอ้ เอ๊ะ แล้ว นะผมว่า คิว แอนด์ เอ อยู่เนาะสามสิบนาทีเลย ก็ยังมีคอมเมนต์นะ ผมก็เก็บวิดีโอไว้
ครับคุณผู้ชม
เรารู้
วันนี้นะ
คนที่ที่ชอบ
ผมไม่ไว้มาส่งกันนะ
โอเค
นี่คือผมจะมาหาเพื่อนเนาะ
เอาจริงๆอยากเล่น
คือผมงงมากเลย
ด้วยนะ
ทำไมผมไม่นึกได้ตอนจะคิดว่าจะได้ถ่ายคลิปยาวๆนะ
นี่ เอาจริงๆนะบอกว่าน่าจะรู้จักเราในอ๋อ
แล้วผมจะบอกให้นะ คลิปนี้จะน้อยหน่อย
จำแล้วโอเค อันนี้ก็รู้จักแล้วเนาะไปอันต่อไปเลย
อาจจะไม่ยาวมากเท่าไหร่
วันนี้
เนี่ยครับผมก็จะลง
เด็กอยู่เหรอครับ
ก็เป็น เอกนะกับโอไอโอแล้วตอนนี้ผมมาเล่นทับเบิลผม
แล้วครับที่ตกลง
แล้วเกมนี้ผมหายไปนานมากนะ
โอเคไป
แล้วเข้าเกมนี้
ทางเพื่อนเรา
เป็นเกมที่หายไปนานที่สุดครับ แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับ เฟมัสผู้ที่เก่ง
โอเคนี่ไม่ใช่เพื่อนผมผมรู้เลย
เฟมัสเป็นการ
โอเค โอเคนะครับ โอเคคลิปนี้นะก
ผมไปเจอพี่แป้งนะเออแป้งไหนวะ
็ คือคิดว่า ผมคือน้องแกน้องตั้งหาก
นี่เจอพี่แป้งในเกมเนี่ย คือลุ้นมากเลยนะว่า
คือคิดว่าผม
เชื่อว่าซิบิงนะเออมาดูกันว่าจะเจอไหม
คือน้องแก น้องตั้งหาก
นี่ไงไอ้ที่คนนี้แหละคนสบิงอ่ะโอ้โหชิตโอ้ชิต
ไม่ใช่น้อง
อือหือเจอเดียวแบบว่าอ่ะฮะอ่ะฮะอีกทีอ่ะฮะ
เอออันนี้เสร็จจากนั้นก็โอ้โหคลิป
แล้วมันจะมา
น้องมีอะไรเหรอ
ได้ไหมทุกคน มาอ่ะ แล้วเขาบอกว่ามันมีอันใหม่แล้วนะโกโจเนี่ย แต่ทำไมไอตัวอันตีมันหายไป
โอเค สิ่งต่อไปนะ
คุณก็เห็นแล้ว
อัปเดตนี้ที่ผม
นะครับวันนี้นะผมจะมาบอก
บอกไปนะว่ามันอัปเดตใคร
อัปเดตใหม่นะครับคุณก็เห็นแล้วว่าปูมันอยู่ข้างบนก็คือ
เกอร์ ใครใคร
อัปเดตใหม่นะครับนี่นะครับมันมา
คาลุก
สิ่งแรกที่เขาอัปเดตนะครับก็คือ
เดี๋ยว
ปูบอสแบบบอลนะ
ไม่ออกอะไรวะ เสียงน่ารักนะครับ
นี่นะ
และไอเจอ
แล้วเราผมยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะได้อะไรนะ
สองสี่เหลี่ยมอ๋อนี่ก็แม่แน่นอน
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าดัมมี่เนี่ยถ้ารับของมันเนี่ยจะ
โอเคผมก็ได้คิว แอนด์ เอ อันมาอันนี้แม่ผมซื้อให้
เป็น เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอันนี้เขาจะเขาอัปเดตใหม่เขาบอก ก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดท่าซีรีส์ให้ดูนะ แต่ตอนนี้ก็คือ
ก็ผม
เมื่อกี้ผมไปสู้กับปูแล้วรู้เลยผมเพิ่งตื่นมาแล้วก็รู้นะ ตื่นมาปุ๊บ รู้ปั๊บ แล้วก็คลิปก็เยี่ยมข้อมูล
ไม่รู้ทุกคนอยากรู้การนี่ไหม แบ็คแฟตต่อเนื่องนะแบ็คแฟตต่อเนื่องก็ยังไม่ค่อยมีใครหา ทำได้ แบ็คแฟตต่อเนื่องผมก็จะสอนแบ็คแฟตต่อเนื่องไว้ด้วยเนาะ คิว แอนด์ เอ ทั้งที นี่ก็ไลฟ์สดก็คือไลฟ์สดบวก คิว แอนด์ เอ นะ โอเค ก็ ตัวนี้แหละที่ ผมจะมาทำให้ดูก็คือ ตอชอเกสับสามพันเว สุกุนะเลย มา เป็นแบบนี้นะ โอ้ย เห็นไม่ดีเลย จะเป็นนักแบบต่อเนื่องนะนะ ก็เหมือนการเตะของว่าหน้าอะไรมันจะเป็น จบ อืม ไปแล้วไม่พอ คือนะ ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมสอนเลย มีสองวิธีนะพูดแบบนี้ก็ได้ ถ้าจะแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าแบบนี้ก็ได้นะวัน งานตรงนี้ก่อนอ่ะตรงนี้แหละเราจะทำแบบแบบ อืม อ่ะประมาณนี้แหละ ทุกคนเหมือนจะบอกให้นะมันจะแบบนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมนะ แต่ปกตินะมันก็ถ้าเกิด
ไม่ได้ค่อยซื้อนานมาก ปกติเมื่อก่อนไม่เห็นใครเห็นแสง ที่ดีไม่ได้เอาหวี
อ่ะ
มีเรื่องแบบ นี่คือคอมโบลับของ อืม
ไปดูไป ไปยังไง
ไม่ถึงงานแบ็คช็อตต่อเนื่อง
คือมัน
ใช่ไหม มันจะเป็นแบ็คช็อตดีม แบบนั้นแหละ นะ อ่าตรงนี้แหละอาจจะได้วันช็อต ประมาณนี้ประมาณนี้ เร็วมาเร็วมา นั่นแหละคือมันไม่มีอันนี้ใช้ใช้บล็อกแบบราคานะ ว่าผมทำแบบ ถูกได้ไหม เออ
แหวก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 
เสือโลกให้ เสือโลก
ทำนี้ พอพอเอาให้นี้ไป มันจะได้ไปไปข้างล่างไป
โอเค มันก็ คลิปนี้ก็น้อยนะมันคือถ้าเกิดคุณ มันจะมีแอปเดียวสร้างช่องหนึ่งนะ แล้วช่องนั้นแหละขอให้ทุกคนเนี่ย มาพูดมาพูดถึง คิว แอนด์ เอ นะ แล้วรอบต่อไปที่ผมจะมาทำ คิว แอนด์ เอ ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ ซับนี่คือ คิว แอนด์ เอ รอบสอง แล้วทำไมผม อันอื่นยังไม่มีหรอกรัน คิว แอนด์ เอ รอบ สองนะ นี่คือ คิว แอนด์ เอ เดี๋ยวจะมีการ คิว แอนด์ เอ รอบที่สอง โอเคโอเคเฉือนเข้าไม่ออก โอเค นี่ โอ้ โอเคนะ โอ้ มันจะมีเอฟเฟกต์นะ นี่จ้ะ ดูกันจะพอไปเสร็จมันก็คือไปเสร็จ มามองรอเลย มา โอเค เราใช้ จะอยู่ด้านบนกันนะ อืม ขี้แตก โอ้โหเมื่อกี้มันขี้แตกเลยทุกคนอ่ะเราจะมาบินกันอีกรอบนะเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ทันนะ มา เดี๋ยวผมจะใช้บอลใส่บล็อกกันเลยกัน โอเคผมจะไม่มีอยู่แล้วนะทุกคน โอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้ อัดตัวลง อือหือกลิ่นอะไรไม่ไม่ เฮ้ย มันจะมีแม่ไฟรอบหนึ่งที่ผม ใช้แม่ไฟตานี่นะ โอเคจะ ไป ตั้ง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  ตั้งตั้งตั้ง